トマトの実みたい。
เอา พากันมาเก็บผลไม้ <laughs> พากันเข้าป่าเก็บผลไม้ <laughs> เจอผลไม้สีแดงลูกอะไรก็ไม่รู้
母ちゃん、砂出して。
มาเก็บกันในป่า ไหนเคนได้เยอะยัง มิเซเตะขอดูหน่อยสิ อุ้ยไหนดูสิ ลูกอะไรเนาะนี่เนาะ
え
นั่นだろうねこれね。
うん。
<laughs> 何อ่ะเก็บไปเก็บไป食べたらダメだよ
と、足
หนูอย่าเอาเข้าปากเด้อเซดี食べたらダメだからねわかったวันนี้ไม่มีอะไรนะคะ เป็นเช้า เป็น
豆。これが豆。
โอ้ย
豆。
โอ้ย เจอถั่ว เออ ปล่อยมัน ปล่อยมัน ถั่วที่
どっちが割れるんでしょうか。
พ่อไปถอนมาเมื่อวันก่อนแล้วมันร่วง วันนี้ก็เป็นเช้าวันอาทิตย์นะคะ
バイ。
สุดสัปดาห์ วันหยุดสุดสัปดาห์นะคะ ไม่มีอะไรทำเนาะ ปู่กับย่ากับพ่อบ้านก็ออกไปทำงานที่ไร่นะคะ เหลือแม่เลี้ยงลูกอยู่บ้านก็ พาเดินรอบบ้านนะคะ
こっち。
ช่วงนี้อากาศเย็นสบายนะคะ ที่ Hokkaido เนาะ ไม่ร้อนแล้วนะคะ เพราะว่าเป็นช่วงเดือนตุลาแล้วนะจ๊ะ อากาศเย็นนะจ๊ะ ไหนดูสิ มิเซเตะ หนูเก็บได้อะไรคะ
ちゃってる。
อุ้ย มันลูกอะไรนี่เนาะ เยอะมากเลยอ่ะ
腐ってるやつばっかり。
อ่ะ เดี๋ยวเด็กๆเขาจะพาไปดู ถั่วนะคะ ถั่วแดง ถั่วแดงเล็กที่ พ่อบ้านเขาไปเกี่ยวมาเมื่อวันก่อนเนาะ ตอนนี้เรากำลังเป่าแห้งอยู่นะคะ กำลังอบแห้งอยู่ ให้ถั่วมันแห้งนะคะ นี่นะคะ ถั่วแดงของเรา นี่ ก็มีอยู่2ถังนะคะ อันนี้เป็นถั่ว พันธุ์เป็นถั่วอสุกินะคะ ของเราเอาไปส่งแล้ว น่าจะถ้าจำไม่ผิดน่าจะ6ถังนะคะ อันนี้เป็น2ถังสุดท้ายที่ยังไม่ได้เอาไปส่งที่สหกรณ์นะคะ อ๋อ แล้วหนูมาขึ้นอะไรล่ะคะลูก ฮะ มาขึ้นอะไร <laughs> ไอตัวน้อยๆนี่นะ บายบาย อ้าว หนูไม่เอาลูก no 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 อ่ะเล่นแค่อันนั้นพอ ハンドルだけでハンドルだけเสียง
お兄ちゃんの。
อบถั่วก็จะดังนิดนึงนะทุกคน ก็เขาจะเป่าพัดลมนะคะ นี่เขาจะมีเครื่องเป็นเครื่องเป่าพัดลมตรงนี้เนาะ ตรงนี้นะคะ เป่าลงมา ลมมันก็จะขึ้นมาจากด้านล่างนะคะ ขึ้นมาด้านบนก็จะ ค่อยๆเป่าให้ถั่วเราแห้งนะคะ นี่ อุ้ยหนูฝุ่นมันเยอะลูกไม่เอา no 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 โอ้ยเด็กน้อยก็ไม่มีอะไรทำเนาะ ตื่นเช้ามาก็กินข้าวเสร็จก็ มีดูการ์ตูน ไปครึ่งชั่วโมง แล้วก็ออกมาเดินเล่น เมื่อกี้ก็ปั่นจักรยาน ไป30 นาทีแล้วก็เล่นซ่อนแอบไปเมื่อกี้ แอบ
B B Y
เคนหนูเอาจักรยานไปเก็บ จิเตชะ เอาจักรยานไปเก็บด้วยค่ะ ไปเร็วๆ จิเตชะ
スパチカチカチ。
เอาจักรยานไปเก็บ ไม่ต้องมาทำหน้าบูด
スパチカチ。
ไป
スパチカ。
ปั่นเสร็จต้องรู้จักเก็บ เอ้า แคน
お母ちゃん、
เคน気をつけて。
お母ちゃん、お母ちゃん。
ไอ้ฮานามิเซเต
うん。
โอ้ยหมวยเก็บดอกไม้สวยจังเลยค่ะ ดอกไม้หญ้าสีขาวสวยจังเล
ここ痛い。
ย อีไตเนาะ
ここ。
ดอกไม้สวยจังเลย
うん。くんだとって怪我したの。
โอ้ยล้มเจ็บมือเขาบอกล้ม เมื่อกี้ล้มแล้วเจ็บมือเลย
うん。
ได้เยอะบื้อ
うん。
ไม่เป็นไร <laughs> อ้าวนั่นเคนโตะกลับแล้วไป เดี๋ยวเข้าบ้านดีกว่าเนาะ ได้เวลาเข้าเที่ยงแล้ว ยังไงก็
かわいそう。
วันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะทุกคน บ๊ายบายพี่ๆก่อนแล้ว เคน เคน เคนบ๊ายบาย สวัสดี สวัสดี บ๊ายบายแล้ว ทำอะไร ถ้าก็ไม่บ๊ายบายแล้ว
バイバイ。
บ๊ายบา
バイバイ。
ย
お茶。